มาเบิ่งระบบเครื่องเสียงครับพี่น้องครับลำโพงครับนี่ครับ ปาโถ ตู้เบสครับสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ข้างละยี่สิบสี่ใบครับ เอ่อ เป็นยังไง โอ้ ถามหนะครับลำโพงของอีหยังครับนี่ นี่นี่ยี่ห้อหยังเนี่ย โอ้วอเทคเนาะวอเทคอเมเจอร์เสียงกลางอเมเจอร์ เบสวอเทคครับเสียงดีครับดังแห้งครับ เพิ่งขยายมันครับคุณ
ฟังเอาเพิ่น
นี่กำลังกำลัง mix เสียงครับพี่น้อง ปากยี่สิบเอ็ดเนาะตัวละสองดอก
บ่ บ่ว่าขนาดไหน
ว่า
จะไปเสียคมคนมาเปิด
โอ้
เปิดเต็มคือกันละ
นี่ดังครับนี่ครับ
มันอยู่กับมิก
โอ้ยว่ามีคุณเนาะ
ครับตู้อันเดียวกัน
ว่า โอ้
ตู้อันเดียวกันแต่ว่ามิกอยู่กับมิก
เพราะเพราะเบอร์มันอยู่ใส่ครับนี่
นี่ตั้งเงิน
โอ้ เพราะเบอร์เพิ่นต่อไปใส่
เอออยู่ทางในครับ
อยู่ข้างในป่ะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
มันไปรี่
โอ้นั่นนั่นมา
ครับมันอยากอายครับกันนะ
บ่บ่แม่นอันนั้นมันคนละอย่างเสียเบียอยู่หลัง
อ๋อ
มันอยากอาย
อยู่หลังวะมันยังไอ
มันบ่คือหมู่นี่ดอกมันพาวเวอร์มันอยากอาย
โอ้ครับตัวนี้วอเทค โอ้
ยังบ่ทันได้เต็มที่ เฮ้ยอันนี้แค่ หนึ่งจุดสองนะ
แต่ว่ามันดังอีหลีครับดังอีหลีดังแห้ง มวน สอดแจ้งมันเจ็ดโมงพุ่นบ่
อยู่ประมาณนี้แหละครับ
เมื่อเมื่อคืนนั้น หกโมงเช้าเลิกละ โอ้
ถ้าถ้าคนตีกันก็บ่ซอดแจ้ง
บ่มันบ่ตี บ่ตีกันดอก <laughs> มีเสียงครับ
บ่แน่เด้
บ่ ตอนนี้กำลัง mix เสียงครับพี่น้อง ไม่ได้ไม่ได้ครับปิดแล้วครับ ครับ
เจ็ดโลแปดโลได้ยิน
แมนแมน นี่ได้ยิน เสียงกลางอเมเจอร์ครับสองสี่หกแปดสิบ
โอป๊อปมันมามาคณะนี่ล่ะมันมากทีมนี่ล่ะ มันมักวงคณะนี้แห้งมันมันดังมาก
อ๋อ
มันลำโพงเริ่มแจ๋ว
แมนพี่
มา
หูอื้อเลย นี่กำลัง mix เสียงครับพี่น้อง นี่เสียงกลาง กำลังโอ้ เจ้าหน้าที่มันกำลัง ตั้งเวทีครับ ก็ ขยายมันอยู่ใส อยู่หลังนี่ปะไปเบิ่งไหนวะ โอ้ขออนุญาตไปเบิ่งเนี่ย ฮะ ว่าโอ้ โอ้ สวัสดีครับผม ขออนุญาตเด้อขออนุญาตมาเบิ่งแหน่ครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งยามนี่แหละ ปาดนี่ขุมพลังครับ เมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองครับ ที เอ ทับเนาะเอิ้นทับเนาะทับ โอ้ มีแต่ทับเท่านั้นเลย รับรองดังไกลแถมขึ้นนี่ครับ โอ้มันกำลังติดตั้งไฟครับโอ้เจ้าหน้าที่หลายเนาะ คอนวอยหลายครับป้าตัว โอ้ย เบิ่งแต่ละงานแต่ละระบบครับคุณเพิ่นเฮ็ดงาน ปรับแต่งของเพิ่นเนาะ ไว้แห้ง เฮ็ดแล้วไปนอนบ่ครับหรือไหน หรือสอดแจ้งคือเอา เบิ่งสอดแจ้งบ่ ไปนอนยามไหนบัด สามทุ่มสี่ทุ่มโอ้ โอ้ คนระบบเพิ่นครับ ขึ้นไปซ้ำนั่นก็ขาสั่นน่ะเด้นี่ แล้วสั่นสองกับเพิ่นแห้งแล้วครับ <laughs> ผู้เพิ่นขึ้นได้ย่อมเพิ่นจะได้เนาะ อ้าวโอ้ยตู้ลำโพงครับเพิ่นครับ ปากยี่สิบเอ็ดครับ ตัวนี้เพิ่นเร่งสุดได้เนาะ ตัวนี้เบสบ่ครับอาจารย์ครับ ตัวนี้ครับเบสบ่ นี่เบสเนาะ ครับตัวตัวตัวไหนเสียงกลางครับ นี่กลางเนาะอ๋อนี่เป็น channel ครับทับ เมกาหนึ่งสอง โอ้ โอ้ข้างล่างมีหยังนะครับ เปิดเพลงได้นี่บ่ อาดเบิ่งเลย นี่ข้างหนึงเลยนี่เนาะ นี่สายไฟครับโอ้ย สายข้อครับ โอ้ มาเบิ่งเบื้องหลังเพิ่นเฮ็ดงานครับบ่ธรรมดาเด้นี่ ใส่คนงานหลายครับจัดฉาก ตั้ง ฉาก บ่ธรรมดาเด้ ระบบไฟระบบคาน เบิ่งครับวิธีการ เดี๋ยวสิลองฟังเสียงครับเมื่อกี้เพิ่นลองแป๊บนึงแหละ นี่ ครับมาเบิ่งระบบตู้ทางนี้ครับ ขุมพลังครับโอ้ดังแห้งครับเลย โอ้เบิ่งฉากครับ เพิ่นเฮ็ดจากฟิวเจอร์บอร์ดเด้นี่ นี่ ตัดลายตัดหยังนี่ฟิวเจอร์บอร์ดเลยครับพี่น้องเลย โครงเหล็ก โครงเหล็กเอ่อสามหุ่นมั้ง สี่หุ่นเหล็กสี่หุ่น นี่เวที หลังห่านครับผม โอ้ ขุมพลังครับ ทั้งนี้บ่หลายปานใด หมอลำเบิ่งก็กำลังแต่งตนแต่งโต เอา มาเบิ่งมันต่อไฟ โอ้ เอิ้นไฟหยังก่อนครับนี่
อันนี้บีมฮะ
ไฟบีม
เออ
ไฟหยังที่มันส่องไกลๆครับ
นี่แหละ
นี่บ่
มันจะมีแบบวางพื้นแล้วก็แบบอยู่เทิงคาน
โอ้ โอ้ วางพื้นเนาะ ที่ส่องล้อกระเทยมันส่องสูง
แม่นครับอันนี้แหละตัวนี้
โอ้ตัวนี้เนาะ ไฟบีม มีจักหลอดกันเลยครับ มีจัก มีหลายเนาะ
หลาย
โอ้ สามสิบกว่าตัว เครื่องข้านก็มีเห็นบ่ พุ่น
เออมีเบิดเลย
ไฟบีม ตัวนี้สปอตไลท์เนาะ
อันนี้ซิตี้
ซิตี้
ไว้
ไฟส่อง
ต้อง
โอ้ ส่องอันนี้ให้มัน โอ้ โอ้ มันสะท้อนแสงเนาะเลยเนาะ
ทรงใส่นี่ย้อมย้อมผม
ย้อมหงเนาะ ตัวนี้จอ แอล อี ดี บ่ครับเนี่ย
แอล อี ดี ครับ
โอ้
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็หลังลำโพง
โอ้
หลังลำโพงมัน
หลัง
มันไฟ
หลังลำโพงน้ำ พูดข้างหลังน้ำแม่นบ่ครับ
ข้างหลังหน้าชั้นนักดนตรีสองหม้อง
โอ้
ตรงนี้ก็ใส่บาง
ใส่คือกัน
ของเสร็จ
ป๊าดโถ ว่าสิเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ ใช้เวลาโดนมาได้เฮ็ดแล้วทั้งหมด
บ่เกินสองสามชั่วโมง
สาม สามชั่วโมงเนาะ
สองบ่เกินสาม
ไม่เกินสามชั่วโมงครับ โอ้ คนหลายเนาะ โอ้ จะคนครับคนไว้
ผู้หลายเติบ
โอ้ย
นับบ่ได้
ซอยกันเฮ็ดเนาะ แต่ละหน้าที่ อ่าโธ่ ปีนี้ปรับปรุงไม่หลายเนาะ
แม่น
โอ้
เพิ่มจอหลาย
เพิ่มจอขึ้น อ่าโธ่ มาได้ใส่ครับเนี่ย เดินทางมาได้ใส่
เอ่อเมื่อคืนบ่ครับ
ครับ
เมื่อคืนอยู่งานพระธาตุนาดูน
พระธาตุหน้าโดน
แม่น
สารคามเนาะ โอ้ สารคามนึกอย่างเหรอ
อยู่สารคาม
เออ สารคาม
อำเภอนาดูน
พระธาตุหน้าโดน โอ้ โอ้ ตัวนี้ยังหันไฟยัง
อ๋อเอ่อมันเป็นวงเฟส
ปวดโอ้
เอาไว้ส่องให้ความสว่าง
ส่องสว่าง โอ้ ระบบไฟหลายเนาะ อืม โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อแลงพอกันเด้อครับเด้อ มาหลายๆเด้อ มื้อแลง เมื่อ มื้อแลงนี่บ่มีเบียร์ขายที่นี่ <laughs> ก็บ่ให้ขายเนาะ เอา ขอบคุณครับที่แนะนำครับผม โอ้ เพิ่นสิร้องเสียงยามใดขาฟังเสียงเลยนะ พูด หมอลำเพิ่นกับมุมไผมุมมัน น้อง จองที่ไผที่มัน อยู่ใต้ห้านพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย อีกสักครู่ครับ ก็สิได้ฟังเสียงนะครับ เพราะใกล้สิแล้วล่ะ ใช้เวลาบ่เกินสามชั่วโมงครับ ไปเลยครับ เพียเขียนชื่อไว้พร้อม วน ลิโอ ห้ามย้ายศาสตร์ว่าซั่น เออนั่นเพิ่นเขียนไว้อย่างดีแล้ว เออศาสตร์ขาดเพิ่นว่าศาสตร์ขาดห้ามนั่ง พุทโธ
เขาเอาเขาเอาศาสตร์เขาบ่พูดทำมาเฮามา
เออหาศาสตร์พ่อ ต้องเฝ้าอยู่นี่เด้ผูกไว้พร้อม ตอกตะปูไว้พร้อม เพิ่นมันจองไว้อุ้ย เมื่อแรกนี่มวนเป็นมวนครับพี่น้อง ครับกำลังติดตั้งฉากหลังครับผมกำลังงามครับโอ้ย
กอบกอบมักมองนี่แห้งกว่า
ไฟเปิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนค่อยไปจักหน่อยครับนี่ ภาพมาเบิงบรรยากาศในการตั้งห้านในการจับจองสถานที่ นะครับหามองดีๆเด้อห้องมองดีๆ นี่ มันสิมิกเสียงแบบใดครับเบิ่ง อาจารย์ครับโอ้อาจารย์มิกเสียงเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ใกล้เลยร่องแล้วบ่ครับ
เพิ่นนั่นเทศด้วยครับประเทศ
โอ้โอ้เพิ่นเทศอยู่เนาะ โอ้ เพิ่นเทศก็เทศไปตีเรื่องเพิ่น <laughs> ประหยัดเบิ่งนะครับโอ้ย มีมีจอพร้อมเนาะครับเนาะ
บอดไฟครับ
อันบ่ให้
โอ้ไฟบ่ครับนี่
ครับ
ที่มันมี อ่ามีมีหยังโลโก้อิหยังเรียนบ่เบื่อบ่บ้านมันเปิดจากคอมบ่
แม่นแม่นอันนี้อันนี้แหละเปิดโอ้ยอันมีโลโก้ยังไงตัวคอม
นี่นี่บ่ คอมบ่โอ้
ไปแดกจอครับไปแดกจอแล้ว
โอ้ตัวนี้ใส่มิกรุ่นไหนครับนี่ครับ
ยังมาหา
อ่าตัว
เชี่ยวไฟ
มันเป็นล้านบ่ครับนี่
แม่น
<laughs> มันตั้งได้เลยเนาะ
ผ่านหา
ได้มาปรับใหม่บ่ครับ
ก็ปรับแน่ซุมื้อครับมันแล้วแต่สถานที่
บ่ ต้องปรับใหม่ซุมื้อบ่
มันพื้นที่เลยครับ
โอ้พื้นที่เนาะ
พื้นที่กว้างพื้นที่แคบพื้นที่อ้อม
อ๋อ
ปรับใส่กัน
มันมัน เสียงนี่เปิดเต็มที่เลยมาเวลาเปิด
แม่นแล้วแต่หม้อง แล้วแต่หม้องคันเปิดแรงหลายก็อยากไล่
บ่ โอ้
มันเกินหูเจ้าของ
โอ้เกินหูเนาะ ระบบเครื่องเสียงเพิ่นโอ้ย ตัวนี้ไฟไฟเนาะ
นะครับไฟ
ว้าจังไดจังเบิ่งออกหลายปานนี้
ขนาดผมอยู่นำผมยังเบิ่งบ่ออกอยู่
ปาโธ่ขนาดอยู่นำซุมื้อยังเบิ่งบ่ออก
เบิ่งเป็นอยู่
สายไฟผ้าไฟบีมอีหยังเขาปรับหม้องไหนมันครับ
อยู่ในนี้แหละครับ
ในนี่เนี่ย
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้เป็นเวทีบ่ครับจำลองบ่ครับนี่
เป็นกรุ๊ปที่เราจำลองขึ้นมา
โอ้มันคือมาเชื่อมในนี่ได้วะ
<chuckles>
ยนยืดเนาะ
คือจั่งระบบคอมพิวเตอร์ครับคำสั่งเอ่อตัวนั้น
เนาะ
เออคำสั่งอะ
เป็นหัวใจมัน
โอ้
คำสั่งมัน
สั่งสวิตช์ต่างๆได้เลยเนาะ
ปรุงรสจั่งซี้ปรุงรสให้มันงามบ่งาม
โอ้
อือฮึ
ไฟส่องฟ้าซื้อสูงๆเขาเอิ้นไฟบีมบ่
แม่นครับไม่มี
อ๋อ เออคันเห็นไฟตัวนี้ปั๊บนี่มาโลดเด้เนาะ
ไปแล้วกะเทยบ่เอิ้น
<laughs> เออไฟหลอกกระเทยรอดเบิดซุคนแล้ว เขามาน้ำไฟเด้
อือฮึ
ไฟส่องไกลๆเนี่ยพุ่น อยู่ไสเนาะวะ
หมอลำติครับ
เดี๋ยว
เมื่อวาน เมื่อวานนี้ได้มาบ่ครับ
มาเออเอาขออนุญาตนะเพิ่นปรับแบบไรครับปรับในนี่แม่นบ่ปรับ
แม่นแม่น
บ่
ก็ดึงขึ้นดึงลงนะครับมันแล้วก็
บ่บ่ให้มันดังไปไกล
แม่นก็เฮ็ดความถี่
แต่ว่าอยู่ในนี่ดังอย่างแห้งเลยเนาะ
แม่นครับก็สิพอประมาณล่ะครับให้บ่บ่ถือว่าสะใจปานใด
แต่บ่ตึมแห้งปานใด
แม่นครับพอฟัง
อ๋อผู้ใดดังไกลลำโพงนี่คันดังแห้งนี่ อ่านั่งบ่ได้เนาะ
นั่งบ่ได้
มันมันสะเทือนไปเบิดเนาะ
นอกจากกันคนมักม่วน
เออคนมักม่วนเนาะอยู่หน้าลำโพง
มันเร้าใจ
เอาลุยเลยครับลุยเลยประเทศแล้วแล้ว จวดเลย <laughs> ลองเสียงครับ <laughs> เออมาเบิ่งเพิ่นครับ
ทดสอบระบบ
สุดยอดเลยเนี่ย เออเบิ่งครับเบิ่ง ขออนุญาต อาจารย์วันนี้นี่มาเบิ่ง เอาเพลงบริกสิทธิ์เด้อ <laughs> ตอนนี้ไล่สดด้วยกันเนี่ยเรา
อัปเดตอันว่าในอัปเดต
โอ้แอดมินบ่ครับเนี่ยครับ
แมน
โอ้
แอดมิน
สุดยอดเลย
สวัสดี
ตอนนี้ครับผมมีมีผู้ติดตามหลายคือจะได้เงินหลายเนาะ
จักผู้ใดได้บุ <laughs> ของวงผู้ใดได้บุ
ของของวงของวง
ของวงได้เนาะครับโอ้
ของบริษัทของวงบริษัทของวง
แต่ว่าเฮาฮู้ว่ามันได้เนาะ
ได้
เฮาเฮาอยู่หลังบ้านเนาะ
แมน
ทั้งเพจทั้ง